ก็ลำบากนิดนึงนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ครับ
พระอาจารย์ครับ วัดปะก่อนอื่นนะครับ แนะนำก่อนวัดปราโมทย์อยู่ตรงไหนของบางคนที
อยู่เขตติดต่อกับอำเภอเพลงจังหวัดราชบุรีครับ
ครับผม
เขตติดต่อ
ครับ ตอนนี้ เจ้าแม่ปรางทองมาได้ยังไงครับพระอาจารย์
หกมาก่อนผมผมมาเป็นเจ้าวาดพศสองร้อยสี่สิบห้าก็ก็มีแล้ว
เดี๋ยวก่อน มาก่อนพระอาจารย์อีก
อ่าครับแต่แรกเป็นวิหารเล็กๆวิหารเล็กๆแล้วก็
ครับผม ครับ
เนี่ย คุณเจเลคุณบุญทรงเนี่ยสมจิตเนี่ย
ครับผม
เจ้าของ แม่กิมไลท์อ่ะ
ครับผม
ของฝ่าเพชรบุรีอ่ะ
ครับผม
ท่านมาสร้างไว้ให้
ท่านได้อะไรไป
ไม่ทราบครับให้เงินมาผมมาล้านหนึ่งมั้งสร้างให้มาล้านหนึ่งสร้างเนี่ย
ฮะ ให้มาล้านหนึ่ง
อ่าครับ ให้มาสร้างเนี่ย เนี่ยเสานี่เสาไม้สักทางนั้นครับตอนต้นละสองแสน
ครับผม
เนี่ยเสาไม้สักต้นละสองแสนสองแสนหกต้นเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆครับ
อืม ครับ
พระอาจารย์ครับเจ้าแม่ปรางทองเจ้าแม่เจ้าแม่คงคาหรือเจ้าแม่ปรางทอง
เจ้านี่แม่บางทองอยู่นี่ข้างบนเป็นเจ้าแม่กลางทองเท่าก็เอามาให้อีกแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนเจ้าแม่ปรางทองนี่คือรูปร่าง
นี่รูปเล็กและรูปเล็กนี่ครับ
รูปเล็กนี่นะครับ
อ่าครับ เอาแม่องคารข้างบนนั่นครับ แล้วก็คนคนนำมาถวายก็คือคุณสมจิตเนี่ยแหละครับบุญประเสริฐเนี่ย
เจ้าแม่คงคาเนี่ย
ครับเจ้าแม่องคารเนี่ยเอามาให้มาถวายที่วัดปราโมทย์ครับ
ครับผม
เอาเงินมาให้ด้วยครับเงินให้เป็นล้านมาสร้างเนี่ย
นี่นะครับเจ้าแม่ปางทองนี่คือองค์เล็กองค์เล็กนี้
ค่ะ เก่าแก่ครับ มานานแล้วครับตอนนั้นเป็นวิหารเก่าๆครับ
นี่นะครับ
ฮะ เจ้าแม่คงคาเนี่ยครับ
ต้องต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะครับ อุปกรณ์ไม่พร้อมนิดนึงนะครับ นี่คือนี่เจ้าแม่ปางทอง
ครับครับใช่ครับ
อันนี้คนมาขออะไรครับอาจารย์
คนก็มาขอกันไม่ทราบมาขออะไรครับเขาก็มามากลางคืน
มากลางคืนกัน
ครับ
ที่วันนี้เปิดเข้าได้เหรอครับกลางคืน
ก็ไม่เกินสามทุ่มครับ
ไม่เกินสามทุ่มมาได้
ครับครับครับ
นี่นะครับเจ้าแม่ปางทอง
ครับ ครับ
เป็น เป็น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 ไม้หรือเป็นอะไรครับอาจารย์
น่าจะเป็นปูนครับ
เป็นปูนนะครับ
ครับมาเก่ามาก่อนมาก่อนผมอีกผม
มาก่อนพระอาจารย์อีก
อ่ามาทีแรกก็อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ผมก็รื้อวิหารเก่าออกสร้างใหม่
ครับผม
สร้างใหม่ก็ คุณ โยมอะไรล่ะเจ้าลูกสาวแม่กิมไลท์อ่ะเขามาเอาตังมาถวายให้ผมแล้วก็เอานี่มาให้ด้วย
ครับผม อ่า อ่าเจ้าแม่ตะเกียอ่าเจ้าแม่ฟังอ่าเจ้าแม่คงคามาตอนไหนครับ
มา มาตอนที่สร้างวิหารเนี่ยครับ
ครับผม
สร้างสร้างวิหาร
มาจากทางไหนครับพระอาจารย์
แม่กิมไลท์ลูกสาวแม่กิมไลท์เอามาให้ครับ
ครับผม
ครับ
เขาเขาเอาไว้บ้านไม่ได้หรือไงครับ
ไม่ทราบทีแรกอยู่ที่บ้านเขาครับ
ครับผม
แล้วก็เขามาเลยมาถวายผม
นี่นะครับ
แล้ว
ถวายเจาะจงที่วัดปราโมทย์
อ่าแล้วให้ตังมาเป็นให้ล้านหนึ่งนะเป็นล้านนะครับ
ให้มาสร้างวิหาร
อ่าให้มันเนี่ย
นี่นะครับก็คือพระอาจารย์คนมาขอพรอะไรหรือขอทุกอย่าง
ไม่รู้เขาไม่ทราบเขาครับ
ครับผม นี่นะครับแล้วแต่ใครจะมาขอพรนะครับ
ไม่มีที่ไหนครับองค์ใหญ่แม่พระแม่คงคาใหญ่ขนาดนี้ไม่มีเลยไม่เคยเจอที่ไหน
ครับผม นี่นะครับแห่งเดียวที่วัดปราโมทย์เลยนะครับแกะจากไม้เข้าใจว่าแกะจากไม้ต้นเดียวนะครับ
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตำนานความอร่อยของวัดปราโมทย์นะครับที่พระอาจารย์คุยนักคุยหนานะครับความอร่อยของวัดปราโมทย์อยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
นี่นะครับ เตานี้ถูกใช้งานมาเดี๋ยวเราจะเล่านะครับ
โอ้โหนึกนานมาก
นี่นะครับเตาเงินล้าน
โอ้โหหลายล้านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเตานี้เป็นเตาเงินล้านนะครับเตาโบราณเงินล้านนะครับ คือต้องขออภัยเรื่องการถ่ายภาพนิดนึงนะครับ คือ นี่นะครับเราจะมาสู่เตาเงินล้านนะครับ พระอาจารย์ครับอันไหนทำไมถึงเตาเงินล้านยังไงครับ
เป็นเตาที่ นึ่งมะพร้าวสังขยาที่ต้องเข้าคิวกันซื้อครับ
ครับผม
เป็นสังขยาที่นี่มะพร้าวสังขยาที่มีความอร่อยอร่อยมากครับรสชาตินี่กลมกล่อมมัน
อันนี้เตานี้นึ่งมาตั้งกี่ปีกี่ปีกันกี่ปีแล้วครับ
โอ้มาก่อนผมอีกเหมือนกัน
เตานี้อยู่ก่อนพระอาจารย์เป็นเจ้าวาด
อ่าครับมามาก่อนผมอีก
หรือมาก่อนหรือมาก่อนเกิด
มามาก่อนผมมันตั้งแต่สมัยกี่ปีแล้วไม่ทราบผมก็ไม่เคยครับมาก่อนผม
ครับผม อันนี้เขาใช้ทำอะไรครับพระอาจารย์
ไว้นึ่งไว้นึ่งมะพร้าวสังขยาครับ
เขาใส่ฟืนตรงไหนครับ
ใส่พื้นตรงนี้ครับตรงนี้ถึงปีจะทำแค่ครั้งเดียวครับ
อ่า ครับผม
ตั้งแต่จะทำก่อนหนึ่ง สองวันครับประมาณสิบ สิบค่ำจะลงมือทำแล้วสิบค่ำ สิบค่ำเนี่ยพวกสิบทำสิบค่ำสิบเอ็ดค่ำเนี่ยพวกที่จะเอาไปแจกใครเขาจะมาสั่งไว้ก่อน
อ่า
ครับแล้วจะเริ่มขายก็สิบสองคนอื่นมีโอกาสจะซื้อได้ก็สิบสิบสองค่ำสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำนั่นแหละครับ
สิบค่ำช่วงออกออกพรรษา
ครับขึ้น เดือนสิบเอ็ด
คือใคร เขาจะสุกดิบสองวัน
ครับพวกนั้นคือว่าพวกที่ต้องการญาติโยมชาววัดปราโมทเนี่ยใครจะเอาไปแจกก็มาสั่งไว้ก่อนเลย
ครับ ครับ
สองวัน
สองวันถึงได้
อ่าครับต้องสั่งไว้สองวันแล้วทีหลังก็จะขายแล้วเข้างานก็ขายแล้ว
ครับ
ถามคนละร้อยลูกสองร้อยลูกอะไรใครก็มาสั่งก็ว่า
ถาดละเท่าไหร่ครับอาจารย์ ถาดถาดเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็ลูกสามสามลูกร้อย
มะพร้าวอะนะ
ครับ
ถาดที่
ขายได้เป็นล้านนะครับ
ฮะ
สามลูกร้อยครับ
พระอาจารย์พูดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้พระอาจารย์พระอาจารย์พูดว่าขายขนมได้เป็นล้าน
อร่อยมากเป็น อร่อยมาก เป็นร้านครับร้านฟ้าด้วยครับ
ในงานในงานประจำปีเนี่ย
ห้าวันห้าวันห้าคืนเพราะเพราะของหวานอย่างเดียวเนี่ยครับ
เดี๋ยวในวันงานนะครับผมจะมาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเพื่อมาชิมของหวาน
อ่า ครับโอ้โห ยิ่งฝอยเนี่ยมันไม่เหมือนฝอยที่อื่นเขาครับ
เป็นฝอยทองเลยป่ะ
ฝอยฝอยทองครับมันกินแล้วมันนัวมันนุ่มมันหวานมันอร่อยอร่อยครับแล้วมีน้ำเย็นสักขวดหนึ่งนะ โอ้โหกินไปน้ำหวานและลูกชุบนี่มันนัว
พระอาจารย์ครับ
มันไม่สักขยะขยะคอครับ
มันต้องเข้าคิวขนาดนั้นเลยเหรอ
มีตังมีตังก็ซื้อไม่ได้ครับ
มาถึง มามาถึงวัดเนี่ยผมมาถึงปุ๊บมาไม่ไม่ไม่ทาง
โอ้ไม่ ไม่มีทาง ไม่มีทางครับ มะพร้าวสังขยานี้หมดสิทธิ์ครับ
มะพร้าวสังขยาเนี่ย
นะครับหมดสิทธิ์ครับมีตังก็ซื้อไม่ได้คนข้างวัดถ้า จะมามานั่นไม่ได้ครับ
ฟังฟังฟังเหมือนเรื่องโกหกนะครับ
อ๋อครับครับ เวลาเขาขายกันผมก็ไม่อยู่แล้วตรงนี้ผมก็หลบไปที่อื่น
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาขอสิทธิ์เหรอ
เดี๋ยวครับ ใช่ครับ
ผมเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์พระอาจารย์เลิศขอก่อน
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้เราต้องให้ให้เกียรติคนที่ทำขายครับ
พระอาจารย์ครับอ่ามะพงมะพร้าวนี่เราได้มาจากไหนครับในงานวันงาน
ผมที่นี่ดีอย่างทนมนุษย์ที่นี่
ครับ
คนที่นี่มีคุณสมบัติมีคุณภาพในการทำของหวาน
ครับผม
ของหวานนี่อร่อยอร่อยมากครับ
พวกมะพร้าวมะพร้าวนี้เราต้องซื้อหรือต้องซื้อบ้างหรือช่วยบ้าง
ต้อง ซื้อครับถ้าถ้าเราไม่ซื้อช่วยบ้างเนี่ยมันมีผลปัญหาคือมันแก่บ้างอ่อนบ้างถ้าถ้าเขามาให้อ่ะผลกระทบมันมี
อ๋อ
อ่าเราต้องไปสั่งเขาว่าพระรุ่นนี้ลักษณะนี้นี้นะเราจะได้ของที่มีคุณภาพ
คือถ้าให้ญาติโยมมาร่วมทำบุญด้วย
เอออ่อนมั่งแก่มั่ง
อ่อนบ้างแก่บ้าง
ครับคุณภาพไม่ได้
แสดงว่าตอนแรกแรกแรกเราเปิดโอเพน
โอ้ทุโหเดินเปิดมาแล้ว
อ่าเคยเคยเปิดมาแล้วใครใครมีมะพร้าวอะไรก็มาถวาย
ไม่ อ่า อ่าอ่าก็ยังอร่อยอยู่นั่นแหละแต่อร่อยมันไม่จริง
ครับผม อ่า
อ่ามันมีอ่อนมีแก่
พักหลังๆนี้ซื้อหมดเลย
เออไม่ได้อ่าใช่วางกันแล้วต้องเป็นลักษณะนี้นี้นี้นะ
ครับ
อืม
ปีปีหนึ่งใช้มะพร้าวกี่พันครับ
โอ้ยหลายหมื่นอย่าพูดกันเป็นพันนี่ จะขายได้เป็นล้านล้านได้ต้องใช้พระหลายหมื่น
เดี๋ยวก่อน ต้องชะ
ไม่เป็นพันหลายหมื่นครับ
พูดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันงานเดี๋ยวเรามาจะไปพิสูจน์กันนะครับว่า
ครับ หลายหมื่นครับไม่ให้เป็น
ใช้มะพร้าวเป็นหมื่น
หลายหมื่นครับ
หลายหมื่น
ไม่ให้เป็นหมื่น
ช่วงนั้นมะพร้าวขาดไหมหรือไม่ขาด
ไม่ขาดครับมะพร้าวช่วงนั้นเป็นมะพร้าวแพงกินแต่ถึงเวลามันเข้างานปีว่ามันจะลงให้หน่อย
มันจะลงให้หน่อย
ทุกปีครับ
นี่นะครับสามลูกมาคือสามลูกร้อย
ครับสามลูกร้อย
ก็ยืนพื้นราคานี้มานานยังครับ
ก็ ไม่นานเนี่ยไม่นานเนี่ย
เดี๋ยวนะครับนี่นะครับเตานี้เผามาเป็นได้เงินไปเป็นเป็นร้อยล้านแล้วสิ
ครับ ไม่ถึงนะครับ
ก็ห้าหกสิบล้าน
ก็หลายสิบล้านครับ
หลายสิบล้านนะครับ
หลายสิบล้านครับเราเนี่ย
พูดไปเหมือนโกหกนะครับเดี๋ยวออกพรรษาปีนี้จะมาพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
มะพร้าวสังขยา
เป็นเตาที่ ที่หาเงินได้เก่งมาก
ครับผม
แล้วคนต้องเข้าคิวกินมีตังก็ซื้อไม่ได้ครับ
พระ พระอาจารย์ครับมีคนมาจะรื้อไหมอันนี้เคยคิดรื้อไหม
ไม่ได้ไม่ได้อนุรักษ์ไปเลยครับ ยังไงตามอื่นอันนี้ต้องไว้ว่าครั้งหนึ่งวัดหม้อมีชื่อเสียงเช่นนี้ ต้องทำเอาไว้ครับ
อันนี้ต้องเอาไว้เลย
ต้องเอาไว้ครับผมจะถ้าจะสร้างนี่ใหม่ผมต้องทำนี่ไว้เลยว่า
ถ้าจะสร้างอะไรตรงนี้ตรงนี้ต้องเว้นไว้
อ่า อ่าใช่เพราะว่ามันเป็นจุดขายวัดหม้อที่เป็นอมตะ
เป็นเตาเตาเตาที่เตาสร้างสร้างชื่อเลย
ครับแล้วทำแล้วก็ปีทำแค่ครั้งเดียวด้วยนะคิดดู
ครับผม เนี่ยนะครับก็เชิญชวนกันนะครับช่วงออกพรรษา ผมจะมาวันแรก
อร่อยมากครับเป็น
ผมจะมาวันแรกนะครับเพื่อที่จะให้คนมีโอกาสได้มามาดูอีกเจ็ดวันที่อีกสามวันที่อีกห้าวันที่เหลือ
ครับ
เพราะฉะนั้นมีคนขอให้ยืดงานงานขายมะพร้าวนี่ไหม งานขายขนมสังขยา
ทำไม่ได้ครับกำลังคนเราไม่ได้
ครับผม
มันล้าเราทำมันเราไม่ใช่เครื่องจักร
อ๋อเราเราใช้อาสาสมัครด้วยแล้วก็ให้สินน้ำใจนิดหน่อย
อด ใช่ใช่ ไม่โดยมากไม่ได้ให้เลยครับ
ไม่ได้ให้เลย
อ่าให้เหมือนกัน ให้ให้เหมือนกันแต่ว่าน้อยมาก
ครับผม
น้อยมาก
นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์นะครับ
เพราะว่า คนทำก็เป็นคนแก่อายุมากๆแล้วสังขารก็ร่วงโรยและทำด้วยใจเลยครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อเป็นอาสาสมัครทางนั้น
ส่วนมากเลยครับ
นี่นะครับ อาจารย์ครับทุกวันนี้ที่วัดมีกิจกรรมบุญอะไรบ้างครับ
บุตร เช่นไรครับ
อ่าทำบุญตอนอ่ามาตัดผมลอยเคราะห์อะไรเงี้ยบ้างครับผม
อ๋อก็มี ตัดผมลอยเคราะห์เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งสิบโมงครึ่ง
ครับ สิบโมงครึ่งเริ่มสิบโมงครึ่ง
ครับผมกว่าจะเสร็จก็
ใกล้ๆบ่ายโมงครับ
ใกล้ๆบ่ายโมง
ครับ
ใช้เวลาสวดนานมาก
นานนะก็ทำมาจากเต็มเจ็ดตำนานสิบสองตำเจ็ดตำนานสิบสองตำนานแล้วก็บทขัด
ครับผม ครับ
แล้วก็อ่านองค์การครับ
พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ทำไมถึง เวลาเทศสอนใครเนี่ยจะให้ คนทำบุญกับพ่อแม่ก่อน
คนที่ คนที่มีบุญคุณกับเรามากที่สุดในโลกนี้ ไม่มีใครเกินพ่อแม่หรอกครับ
ครับผม
เราเกิดมาได้ก็เพราะพ่อแม่
ครับผม
ไม่มีใครในโลกนี้ยังไงก็ให้แค่เราเกิดแค่ให้เราเกิดและมีคนเลี้ยงต่อแกก็ เราให้ร่างกายเราสมประกอบผมว่านี่ก็บุญโคนแล้ว
อันนี้ไม่ต้องไปทำบุญกับเกจิที่ไหนก่อนเลย
โอ้โหไว้ที่หลัง
ให้ทำที่บ้านก่อนเลย
อ่าที่หลังก่อน
มามาหาพระอาจารย์หลวงพ่อเลิศเนี่ยมาที่หลังเลย
ยังมาที่หลังเลยถ้าไม่สบายใจแล้วค่อยมา
ถ้าถ้า ถ้าเลี้ยงพ่อแม่ไม่อิ่มนะครับไม่ต้องมาทำบุญที่วัด
เออ เออพ่อแม่สำคัญมาก
ครับ
ผมเทศเทศงานศพทุกอย่างอ่ะผมจะเทศเรื่องพ่อแม่หมดงานศพอ่ะเกิดได้เพราะพ่อแม่
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าเราไม่มีพ่อแม่เราก็ไม่ได้เกิดเกิดเป็นคนมนุษย์ที่มันแสงสมประเสริฐ
ครับ
ลาภยศสรรเสริญมันรออยู่อาหาร มันรอทุกอย่างมันรอหมด
ครับ
ครับ มีเกิดเป็นคนเท่านั้น
ครับ
จึงจะมีการพัฒนาอันได้เพราะความต้องการของมนุษย์
ครับ
มีอย่างเดียวจะเป็นเทวดาเป็นพรหมมาจากมนุษย์ทั้งนั้น
ครับ
จะเป็นพุทธเจ้าก็พุทธเจ้าก็มาจากมนุษย์
ครับ
จะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็มนุษย์หมดเอาแต่ทียาจกเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์ทั้งหมด
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนที่มีบุญคุณกับเราที่สุดก็คือพ่อพ่อและแม่
นี่นะครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมจะถามเรื่องนะโมตัสสะ ง่ายๆเลยนะครับ คือเราไปไปท่องคาถายากๆแต่หลวงพ่อเลิศเนี่ยครับ จะบอกว่าแค่นะโมตัสสะสามารถป้องกันภัยในยามที่เราหลับนอนได้พระอาจารย์อธิบายฟังนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อาจจะว่าคุณโยมไปนอนที่ไหนก็ตามไปกลางเต็นท์นอนอยู่
ครับ
ไหนก็ตามคุณโยมก็ว่านโมสามจบ เมื่อนโมสามจบคุณโยมก็ยื่นมือออกไปทางทิศไหนก่อนก็ได้
คือท่องนะโมตัสสะสามจบ
อ่าแล้วแล้วก็ยื่นมือไปที่ไหนก็ได้แล้วก็กั้นหายใจท่องนะโมตัสสะ
ครับผม
นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะต้องใส่พลังไปด้วยแม่นะโมตัสสะอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอา
ครับผม
ไม่มีพลังต้องมีต้องมีพลัง
ต้อง ต้องเข้มแข็งหน่อย
ต้องเข้มแข็ง
ครับผม
ต้องเข้มแข็งเลยใส่พลังไปเลยไม่ใส่ไม่
นะโมตัสสะบทเดียวมันช่วยอะไรได้ครับอาจารย์
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็น เป็นเทวดาของมนุษย์ทั้งหลายอยู่แล้ว
ครับผม นี่นะครับ นะโมตัสสะถ้าใครไม่ได้อะไรเลยนะครับป้องกันภัยตัวเองเวลายามหลับนอนได้
ครับ ครับแต่ว่าต้อง
ผีไม่ผีไม่อำแน่นอน
ไม่อำแต่ต้องต้องมีข้อแม้ว่าต้องใช้ สมาธินิดนึง
ตอน
นะโมตัสสะเนี่ยครับ
ต้องมีสมาธินิดนึง
อ่าตอนที่ท่องเนี่ยนะโมตัสสะเนี่ยแม่
ครับ
นะโมตัสสะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ไม่มีพลัง
ครับผม
ไม่มีพลังจิตไม่มีพลังงานอะไรลงมาเลย
ตรงตรงนี้เป็นความรับผิดชอบของใครครับอาจารย์ในการกวาด
นาน <coughs> ของพระ ชื่อว่าพระปัก
หลวงพี่ปัก
อ่าพระปักพระปัก
นี่นะครับก็
พระปัก
ตรงนี้ก็อีกรูปหนึ่งในการกวาด
ครับครับครับ
แล้วก็ถ้าทั้งบริเวณวัดนี้เป็นหน้าที่ของพระทั้งหมด
อ่าครับครับก็มีที่หลวงพ่อโตก็มีฆราวาสที่เราจ้างไว้เฝ้าหลวงพ่อโตดูแลอยู่
ครับผม
ครับครับ
คนหนึ่ง
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
ความสะอาดภายในวัดนะครับพระทำจริงๆนะครับถ้ามาตอนกลางวันกลางวันนะครับไอ้เช้าเช้ามืดเราจะเห็นพระธรรม
ครับครับ
หรือตอนเย็น
ตอนเย็นก็มีครับตอนนี้
ฝาดเช้าเย็นหรือฝาดฝาด
ฝาดเช้าเดี๋ยวมันจะฝาดเช้าเย็น
นี่นะครับคือวัดยิ่งกว้างนะครับพระยิ่งต้องฝาดนะครับ
ครับ ครับ
พระอาจารย์ฝาดวัดผิดศีลไหม
ไม่ผิดหรอกครับมันเป็นกิจวัตร
ไม่หลายคนบอกว่าพระไม่ควรฝาดวัดไม่ควรล้างห้องน้ำไม่ควรทำอะไรเลย
ไม่ใช่อย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปติดยึดแค่นั้นครับ
ครับ
ห้องนะห้องน้ำต้องสมควรล้างต้องของที่วัด ถ้าของที่บ้านที่ไม่สมควรล้างครับของที่วัดต้องล้างหมดครับต้องทำหมด
นี่แหละ นี่นะครับห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังนี้วัดพระล้างหมด
ฮะ โอ้ส่วนมากพระจะล้างหมด ส่วนมากพระจะล้างที่ก็ฆราวาสช่วยล้างบางทีก็คนก็มาช่วยล้าง
ใครจะมีจิตอาสามาช่วยล้างหลวงพ่อไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ปกติแล้วพระทำนี่นะครับขอบคุณ
อืม ครับ ครับ ครับพระทำ
เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับวัดปราโมทก็ปักหมุดหรือค้นหาในเว็บใน Google ใน Google Map หรือใน Facebook นะครับจะเจอกิจกรรมบุญและ ก็ติดต่อกันทาง Facebook นะครับขอบคุณมากครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญเจริญพร